โอ้ย
เฮ้ย เออได้เล่น
ได้เล่นปะ
แมปอะไรนี่
ต้องสอนเอิร์ธดูทุกอย่างเลยเพิ่งสมัคร ID มาใช่ไหมกี่วันแล้วเนี่ย
สมัครได้ประมาณ ครึ่งปี
ครึ่งปีเลยเหรอแต่ทำไมเลเวล0นะ
ก็ไม่ได้เล่น
ก็ไม่ได้เล่น โอเคเอิร์ธจะสังเกตเห็น สัญลักษณ์หน้าชื่อเห็นไหมไอ้พวกนั้นก็คือตำแหน่งที่เอิร์ธได้รับเลือก
อือฮึ
อือฮึใช่แล้วมันก็คือหน้าที่ของเอิร์ธ ว่าเอิร์ธจะทำอะไรเช่นเอิร์ธอยู่ตำแหน่งไหนอ่ะเอิร์ธก็ต้องวิ่งไป แบบว่าก่อกวนผีอ่ะเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของเอิร์ธ
อือฮึ
ประมาณนั้น
อือฮึ
ทำได้อยู่เนาะ step เหมือน Dead by เลยเอิร์ธ เหมือนสมัยเอิร์ธเล่น Dead by
อะไรวะ
เผลอไปกดเช่าตัวละคร <laughs> กูเล่นตัวนี้ไม่เป็นแต่ต้องเล่นใช่ไหมก็ได้ก็มาสิ
เอาว่ะ
แล้วก่อนสอนเอิร์ธเดี๋ยวสอนตัวเองก่อนนะเฮีย
อันนี้
skill ทำเฮียอะไรได้บ้างวะเนี่ยโอ้ my god
อันนี้ไลฟ์ยัง
ตัวอะไรยังไม่รู้เลย
ไม่ได้ไลฟ์อัดเอา
อ๋ออันนี้อาจ
ไรอัด อย่าอัดหนู เฮียอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวได้โดนอัด
โอ้ my god เขิน
อัดตัวดำ
เกินเกินเกิน
เกินเกิน อุ้ย เล่นยังไงวะเนี่ยตายแล้วฉัน กด ultimate 1เพื่อเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เปื่อนเปื่อนเปื่อน
อ๋อ กูว่ากูคุ้นๆแล้วสีแดงดูดใช่ไหมหรือสีแดงผลักวะขี่
ไม่รู้
ชิบหายแล้ว
นักสืบหลวนแร่มี อะไรอย่างนั้นด้วยเหรอ
มีดิ
อ๋อแม่เหล็กใช่ไหม
ใช่แม่เหล็ก
อยู่กับผมมันอยู่กับผม
ไม่
เอาเลยจุกเลย
มันเป็นคนละคู่เฉย
น่าจะเป็นแจ็คจากเสียงแล้วโอเค
เออโดนแล้ว
อ้าวเหี้ยละ มันโยนได้แค่นี้เองเหรอระยะเนี่ย <laughs> สู้ๆเอิร์ธ
อุ้ย
มันไม่ได้กินเอิร์ธหรอก มันได้กินวะมันไปรอเอิร์ธอยู่ตรงหน้า โลงศพแล้วอะ ไปกันเอิร์ธ พี่สกัดดาวรุ่งไว้ให้ละ เฮ้ยมันยังไปหาเอิร์ธอยู่ อย่านะ อย่าทำน้องผมเฮ้ย body block เท่ๆเอิร์ธพี่ช่วยได้แค่นี้แหละ ไปเลย
กูเป็นช่วยเหลือไม่ใช่เหรอกูวิ่งอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ก็กูทั้งบล็อกทั้งผลักหันให้เร็ว
จัดไปหนึ่งไม้5,000 แต้มเออ
หนึ่งไม้มาได้แค่300แต้มเพื่อน
ในเดดบายมัน5,000เอ้ยมัน1,500
พี่
มานะ
ปั่นสองตัวพร้อมกันยังไงอะจอยอะ
ก็ กดจ่อยปั่นทิ้งเอาไว้แล้วมึงก็ออกจากจ่อยแล้วก็ไปปั่นเครื่องอื่น
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ ตอนแรกกดเข้าไปนึกว่ายังไม่ขึ้นเอ้ามันขึ้นช้าจังวะ
โอ้แคมป์ killer camp
ไปเลย เอิร์ธหนีให้ได้
จ่อยปั่นช้าจังอะ
อย่างนั้นแหละจ่อยมันเป็นสายค่อยๆปั่นเนี่ยมัน smooth อ่ะมันยังไม่ละเอียดอ่อนพอเอาง่ายๆก็มันเห็นเอิร์ธคนแรกมันก็จะตามแต่เอิร์ธแล้วแหละ
แม่งตามผมอีกอะ
คือ hunt เกมเนี่ยเจอได้ใครคนแรกมันจะตามคนนั้นเว้ยแล้วมันจะไม่หยุด
เอ้ย ได้ไงวะ
จนกว่าคนนั้นจะตาย
จุกทั้งวันเลย
เนี่ย
เออ
รอดไหมเอิร์ธ
ใต้ดิน
แม่งลงห้องวีไปแล้ววะ
โห เอิร์ธมันตายแล้วเพื่อน
ไปเรียบร้อยแล้ว
แม่งโคตรไวอ่ะ
เฮ้ย กดผิด
เฮ้ย
เอาละครับ จุก จะจุกฮะจังหวะนี้ ตัวพี่มันทำอะไรได้วะ
เฮ้ย
ใช้แม่เหล็กอะพลังแม่เหล็ก
พลังเหล็ก
เบเบดพลังมังกรฟ้า
เหล็กไหลอะ
เฮ้ยแล้วปีนกลับครับจังหวะนี้ แล้วปีนไปปีนมาฮะ
เริ่มอยากไปดู
เฮ้ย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 
เดินตามแล้วเดินตามแล้ว แล้วจูเข้าไปในห้องวีครับ
<laughs> อีกแล้วเหรอเข้าห้องวีอีกแล้วเหรอ
เออเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยสายลม
มันตีไก่ขนาดนี้เลยวะพี่ไอ้ข้างหน้าต่างอ่ะ
มันใช้สายลมมึง
มีหมอก
อ๋อ ตัวนี้มันทำอะไรได้มันตี
มันจะมี
โรคลมลมปานที่เล็บ
เหมือนอารมณ์เหมือนรวบรวมลมปราณอะ แล้วถ้ามัน
ไม่เห็นมันจะเก่งเลย
ตัวใครตัวกูหรือตัวมึงนะ
ไอ้ตัว hunter อะ
มันเก่งตรงที่ว่ามันล่องหนได้ไง
นี่ไม่ปั่นทิ้งเลย
แล้วมันก็ตีระยะไกลได้ด้วยการสะบัดลม
อือฮึ
รู้จักปะสะบัดลมอ่ะเหมือนแพ้แห่งลมอ่ะ
สะบัดช่อ
ไม่มีใครช่วยกูจริงๆหรอ
มันเฝ้าอ่ะไอ้หมอนี่มันไอ้พวก
อุ้ย
เฮ้ย
เฝ้า
อะไรเนี่ย
จอยมันปั่นไม่ใช่กูปั่น
ไอ้จอย
แล้วเอาตัวรอดเฉยฮะจังหวะนี้
จังหวะนี้ไม่มีใครมาช่วยหนูเลย
สำหรับไอ้สมพงษ์นะฮะ เรียกได้ว่า
เฮ้ยเอาวะมีคนมาช่วยกูแล้วไม่ใช่คนด้วยไอ้จอย ชิวๆเปล่าวะ อยู่ประตูไหนกันนะ
ไอ้คีทำอะไรวะ
ไม่รู้
บังคับ จอยสติ๊กเหรอ
บังคับจอยสติ๊ก
จอยสติ๊กทำอะไรได้อะ
จอยโดนตีแล้ว
เฮ้ย
คุมจ่อย
เฮ้ย เหี้ยละ
จ่อยโดนตีแล้วพี่
ขี่เราต้องวิ่งหนีตัวรอดก่อน รอให้แจ็คไปไกลๆก่อน
ทำไม spectator เกมนี้มันไม่เป็นวาปาปะ
มันมาทางกู มันมาทางกู
โอ้ย อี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  ค่อยเดินไป
อันนั้นจะเป็นโหมดผู้สังเกตการณ์อย่างเดียวเออถ้ากดออก
คือมัน
เฝ้ามาดูอีกทีมันจะเป็นอย่างนั้น
เดิน มันต้องวิ่งเอาอ่ะ
ถ้าเป็นโหมดที่แบบเฝ้าสังเกตการณ์แบบเป็นคนที่ตายเป็นวิญญาณจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าออกไปก่อนอะแล้วกดโหมดมันจะเป็นอีกโหมด
อ่าฮะ
เฮ้ย
แล้วมารออยู่ตรงประตูครับจังหวะนี้
ตามผมอยู่ตามผมอยู่เรียบร้อยผมลบแล้ว
เฮ้ยเฮียเอ๋ย
ทำได้สวยฮะสำหรับ Survivor
<chuckles>
กูจะไปช่วยมึงยังไงอะ
สมพงษ์เพิ่งเปิดประตู
สมพงษ์มันยืนรออยู่ตรงประตูแล้ว
ไม่กดเปิดประตูไว้
เฮ้ยเฮ้ย
มันเปิดแล้วมันยืนรออยู่สักพัก
อ๋อ
แม่งมันแข็งแกร่งอะคี มันดุดัน
ผมพลาดเลย <chuckles> กดจอยค้าง
เฮ้ย ได้แต่หวังว่าสมพงษ์จะมาช่วยเรา
เรียกได้ว่าสมพงษ์กำลังวิ่งมานะฮะจังหวะนี้
ไปเลยสมพงษ์ ฝากด้วย
สมพงษ์มาแล้วฮะ
เออหนึ่งเออสวย
เรียบร้อยครับ สวยมากๆเลยครับ
ทำได้สวยครับสำหรับสมพงษ์
เฮ้ยไม่นะสมพงษ์
และล้มครับ
สมพงษ์
แล้วไปเลยฮะ
แล้วจะรอดยังไง
สำหรับเน็กจังนะฮะเรียกได้ว่าวิ่งหน้าตั้ง
สู้ไว้คี เราจะรอดไปด้วยกัน
โอ้ยพลาด
หายแล้ว แบบนึงคีไปสมพงษ์ไปช่วยกัน
เฮ้ยมันไปหาพี่มันไปทางพี่
ไม่ต้อง
มันมาอุ้มกลับมาอุ้มแล้วกลับมาอุ้มแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
พี่กำลังไปพี่กำลังไป ของผิด
มันกำลังเอาไอ้คีไปเก็บ
ไอ้เหี้ยมันรู้ดีอะมึง
ไอ้คีตายแล้วปะ
โถ่เว้ย
เรียบร้อยบ๊ายบาย
คีตายแล้วไปเลยไปเลยเปิดประตูเลย
teleport teleport
ไปแล้วไปแล้ว
พี่มัน teleport ใส่
พี่กำลังไปอีกประตูหนึ่ง พี่บอกว่าสมพงษ์จะรอด
ผมไม่เห็นสมพงษ์ว่ะสมพงษ์อยู่ไหนวะ
หาสมพงษ์ให้เจอ
สมพงษ์จุกอยู่
สมพงษ์ตาย
สมพงษ์โดนตี ไม่นะสมพงษ์
รีบไปซะ สมพงษ์มันจะเป็นพระเอกวะบอกให้พี่รีบไปซะ
พี่เน็กอยู่ไหน
อยู่นี่
อยู่นู่นมีประตู
ทิ้งฉันไว้ไม่ได้สมพงษ์เรามาด้วยกันเราต้องไว้ด้วยกัน โถ่ย แต่มันทำหน้าอ้วนขนาดนั้นแล้วจะสู้มันได้ยังไง
แจ็คเนี่ย แจ็คนี่เวลามันล่องหนนี่ดูไม่ออกเลยว่าล่องหน
ไม่ฉันไม่ทิ้งแกไม่ได้สมพงษ์
ไปเลย
อย่า เฮ้ย
วิ่งไป
ทำไมมันไม่เห็นตัวพี่เน็กนี่ไอ้นี่วะ
นี่ไงเหลืองๆนี่ไง
ที่วิ่งวิ่งอยู่วะ
ใช่
เอานะ ไม่สมพงษ์ฉันบอกว่าฉันไม่ไป
ลบคู่ชัวร์
แล้วแฟมเฉยครับสำหรับนักสำรวจนะฮะ
เอาแล้วเอาแล้วแม่เหล็กแม่เหล็ก ป่าดักไปแล้ว
ตอบตลอดนะฮะ
ป่าดักไปแล้วเต็มหลังเลยครับสมพงษ์
เอ้ย สมพงษ์ลุกให้ได้
คือเกมนี้มันลุกเองได้ใช่ปะแบบ
มีลุกเองได้หนึ่งรอบ
เองได้ตลอด อ๋อ
ไม่เป็น perk
สมพงษ์ลุกให้ได้ เดี๋ยวเข้าสมพงษ์
ต้อง มันมีเกจฮิวอยู่ตอนล้มอะใช่ปะล่ะ
99%ฮะจังหวะนี้
เอ้ย
ถ้าฮิวเต็มก็ล้ม
เอ้ย สมพงษ์ แกอย่าสมพงษ์
สมพงษ์ 99
เอ้ยเอ้ย
เรียบร้อย
สมพงษ์ลุกสิสมพงษ์ลุก
สมพงษ์66อยู่
สมพงษ์ลุก
สมพงษ์99แล้วพี่เน็กไปแตะเลย
เร็ว สมพงษ์
แตะเลย 99
เฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้นเรียบร้อย จังหวะโดดกลับ
สมพงษ์ ไปเลยสมพงษ์
สมพงษ์วิ่งแล้วสมพงษ์
สมพงษ์ไปแล้วฮะ
สมพงษ์ไป
เราออกมาวิ่งนะฮะสำหรับแฮมทาโร่
สมพงษ์สมพงษ์ สมพงษ์โดนไล่แล้ว พี่มีลุกเองเปล่าอะ
ลุกลุกลุกได้ลุกได้สมพงษ์ไปเลย
มันจะล้มใน 3
สมพงษ์ไป
ใน2นะฮะ
ไอ้
เออสมพงษ์ไปแล้วพี่ต้องลุกแล้ว
เรียบร้อย
พี่ลุกแล้วไม่อย่ายอม
พี่ต้องลุกแล้ว
สมพงษ์ลงห้องวีนะฮะจังหวะนี้
แพ้ โห
เฮ้ยมันไปหาพี่แล้วมันไปหาพี่แล้ว
มันมาหาพี่ได้เลย
เออไปกลับไปแล้วกลับไปหาสมพงษ์แล้ว
ขอโทษสมพงษ์
สมพงษ์
ไปเลยพี่เน็กไปเลย
แม่งเอ้ย ขอโทษสมพงษ์
แล้วรอดแต่เพียงผู้เดียวฮะสำหรับเน็กจัง
เฮ้ย
teleport
ทางไหนวะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้
ทางไหนวะ อยู่ไหน
teleport ป่ะ teleport ป่ะ
วิ่งไปเลยพี่เน็กวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
มันเอ้ยมันเล็งประตูผิดมันเล็งประตูผิด
ไม่มีไม่มีมันเล็งไปทุกผิดไม่มีไม่มีพี่
แถว ฮิฮี
ไปเลยไปเลย
ไม่มีพี่ไม่มี ไม่มี
มีแปะไว้ก็เลยลูก
วางดักก่อน
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ขอโทษสมพงษ์คีเอิร์ธ ขอบคุณสำหรับชีวิต
กูเป็นคนซับเดี๋ยวกูวิ่ง
เหนื่อยวะ
เปิด